ข่าวหนึ่งคุณผู้ชมเป็นข่าวใหญ่นะครับโรงงานพลุระเบิดที่สุพรรณบุรีล่าสุดเองนะครับตรวจสอบแล้วเสียชีวิตเบื้องต้นประมาณ 23 คนด้วยกันครับ ถือเป็นเหตุการณ์ใหญ่ครับคุณผู้ชมเมื่อช่วงเวลาประมาณสัก
พลุระเบิดนะครับ พื้นที่ตำบลสวนแตงนะครับเป็นโรงงานประกอบพลุ
15:30 นาที เกิดเหตุ โรงงานพลุระเบิดที่บ้านข่อยงามหมู่ที่ 3 ตำบลศาลาขาวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
มีร่างผู้เสียชีวิตกระเด็นออกจากโรงงาน เสียชีวิตกว่า
ตอนแรกคุณผู้ชมที่ได้รับรายงานข่าวก็คือน่าจะมีผู้เสียชีวิตหลัก10 คนอยู่ระหว่างการตรวจสอบรายชื่อของผู้เสียชีวิตนะครับจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับมีเศษหลังคาเนี่ยปลิวกระจายเป็นบริเวณกว้างมีร่างผู้เสียชีวิตกระเด็นออกจากที่เกิดเหตุกว่า50 เมตรแล้วตกกระจายอยู่กลางทุ่งนาสภาพก็คือแหลกละเอียดตามสภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับคือตรวจสอบไม่ได้เลยว่าใครเป็นใครที่เกิดเหตุเป็นโรงงานพลุชาวบ้านบอกว่าเสียงระเบิดดังไปไกลหลายกิโลเมตรด้วยกันครับ
ไม่มีเลยพี่เอ้ย ไม่มีใครออกมาเลยพี่
3:15
ครับประมาณนั้นแหละ
มีคนมาทำงานกี่คนนะพี่
โอ้ตก20 ว่า
20 กว่าตายหมดเลยไหม
หมู่ 10หมู่ 3หมู่2ไม่เลื่อนเลยนะล้างกระเด็นมานู้นนะ
โอ้ตายหมดเลยเหรอครับ
ล้างกระเด็นอยู่นู้นนะครับนู้นนะ
โอ้โหกระเด็นไกล
นู้นนะในนาเกลื่อนหมดเลยนะเศษอะไรวัสดุอะ
โอ้โห
ประมาณเกือบ100 เมตร
กระเด็นไปเกือบ100 เมตรเลยอะครับพี่
นู้นนะอยู่ในนาไปท่ายนู้นเลยครับ
ครับผม
นู้นนะไปนู้นเลย
ดังขนาดไหนครับลุง
แรงมากเลย
แรงขนาดไหนครับ
โอ้โหดังยิ่งกว่า เขาดินนะเขาดินได้ยิน ดังรุนแรงมากเลย
อืมบ้าน
ผมอยู่ห่างอันนี้กิโลเนี้ยบ้านอยู่เกาะเนี้ย
กิโลหนึ่งก็ยังได้ยินเสียงดัง
โอ้โห อกยังกระเทือนเลย ผมรีบมาก่อนใครเลย
ครับ
ไม่มีใครกระดุกกระดิกกันได้สักคนอยู่เนี้ยประมาณ20กว่า
20 กว่าคน
ครับ
ชาวบ้านบอกว่าโรงงานแห่งนี้มีคนมาทำงานประมาณ 20 กว่าคนล่าสุดเองจากการตรวจสอบรายชื่อผู้เสียชีวิตก็คือประมาณ 23 คน สันนิษฐานว่าน่าจะมีเจ้าของโรงงานและครอบครัวรวมอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีรายงานว่าโรงงานแห่งนี้เคยเกิดเหตุระเบิดมาแล้วเมื่อ 30 พฤศจิกายนปี 2565 ก็คือปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ยตาย
ค่ะ
1 เจ็บ 3 แต่ครั้งนี้คุณผู้ชมดูรายชื่อหน้าจอเป็นรายชื่อผู้เสียชีวิตนะครับเบื้องต้น 23 คนยังไม่ทราบชื่อ 8 คนด้วยกัน
แสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ครับแต่ทีนี้หลายคนก็สงสัยเพราะว่ามันเคยเกิดมาแล้วครั้งนี้ทำไมปล่อยให้เกิดอีก
อ้าว ใช่ตั้งแต่2 ปีที่แล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะเดี๋ยวเราคุยกับผู้สื่อข่าวของเราเลยดีกว่านะคะคุณนพดลแก้วเรียงนะคะผู้สื่อข่าวช่องวัน31ที่อยู่ที่นั่นค่ะคุณนพดลสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ23 คนเป็นคนที่อยู่ในโรงงานทั้งหมดเลยไหมคะที่เบื้องต้นบอกว่าเสียชีวิตอะค่ะ
เป็นคนที่อยู่ในโรงงานทั้งหมดครับเป็นลูกจ้างโรงงานที่มาทำงานประกอบครัวครับผม
แล้วตัวเจ้าของโรงงานกับครอบครัวล่ะคะอยู่ที่โรงงานด้วยไหมคะตอนเกิดเหตุ
ตัวเจ้าของโรงงานก็ เป็นทราบว่าเป็นผู้หญิงกับลูกนะครับที่อยู่ข้างในส่วนตัวผู้ชายเนี่ยได้ออกไป ที่ต่างอำเภอไปทำธุระที่ต่างอำเภออีกที่หนึ่งก็เลยรอดชีวิตครับส่วนที่เหลือก็คือเสียชีวิตทั้งหมดครับก็คือตอนนี้ก็เบื้องต้นมีเจ้าของโรงงานที่เป็นผู้ชายคนเดียวที่รอดครับผม
อ๋อค่ะแล้วชาวบ้านแถวนั้นล่ะคะได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ
เนื่องจากพื้นที่ที่พลุระเบิดเนี่ยครับพื้นที่ทางนี้ค่อนข้างอยู่ห่างจากชุมชนพอสมควรนะครับเพราะว่าตั้งอยู่กลางทุ่งนาชาวบ้านในพื้นที่จึงไม่ได้รับผลกระทบครับ
ค่ะโรงงานแห่งนี้เนี่ยเป็นโรงงานใหญ่หรือว่าโรงงานเล็กขนาดไหนคะอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
โรงงานแห่งนี้เนื้อที่ก็ จะมีน่าจะเป็นโรงงานขนาดน่าจะใหญ่อยู่นะครับเพราะว่าเนื้อที่มีประมาณสักเกือบ1งานนะครับผม
ครับ
ดูจากภาพเปล่าที่ตามองนะครับส่วนสภาพหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดแล้วก็จะมีเศษชิ้นส่วนหลังคาโครงเหล็กกระจัดกระจายตามทุ่งนานะครับ อย่าเป็นวงกว้างนะครับกว่า
ค่ะ
50-60 เมตรนะครับแล้วก็จะ
ค่ะ
ทำสองที่ 1-2กับ 1-3มาเพิ่ม่
มีร่างผู้เสียชีวิต ตางๆที่อยู่ที่ทำงานโรงงานเนี่ยกระเด็น
ดูดิว่าเพิ่มอะไร
ไม่สามารถระบุรูปพรรณสันฐานได้ชิ้นเนื้อกระจัดกระจายนะครับ
ค่ะเปิดมานานหรือยังคะโรงงานแห่งนี้
ข้อมูลตรงนี้ครับยังเบื้องต้นยังไม่ทราบว่าเปิดมานานหรือยังแต่จาก ที่เกิดเหตุเมื่อปี56 57เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ปี65ป่ะคะ
ปี65 ปี 65
2 ปีที่แล้วค่ะ
ครับ
ของปีที่แล้วเนี่ยครับก็คือตอนนั้นเขาบอกเขาเปิดทำมานานแล้วแล้วมีใบอนุญาตถูกต้องณตอนนี้ก็ยังมีใบอนุญาตนะครับโรงงานอันนี้ ปัจจุบันยังมีใบอนุญาตอยู่เท่าที่ตรวจสอบครับผม
ค่ะเอาตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่มีการกันพื้นที่ยังไงบ้างคะ
ครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้กัน ชาวบ้านที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยระยะเป็นออกจากเป็นวงกว้างเนี่ยกว่า50 เมตรอยู่แล้วนะครับ 50-60 เมตรซึ่ง ก็คือการออกจากที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีท่านนภัส สุวรรณประทีปนะครับได้เดินทางมาดูที่เกิดเหตุแล้วพร้อมผู้บังคับการจังหวัดสุพรรณบุรีครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ชุด EOD นะครับเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่ครับผม
ค่ะ
ครับเบื้องต้นนะครับก็สันนิษฐานมานะครับว่าเสียชีวิตประมาณ 23 คนด้วยกันทีนี้เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นมีการสันนิษฐานสาเหตุของการเกิดระเบิดครั้งนี้ไหมครับ
เบื้องต้นยังไม่มีการสันนิษฐานสาเหตุของการระเบิดครั้งนี้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสาเหตุที่มันเกิดระเบิดในครั้งนี้เกิดจากอะไรเพราะว่าผู้ที่ทำงานอยู่ที่นี่เสียชีวิตทั้งหมดเลยไม่มีใครระบุได้ว่าเหตุที่เกิดระเบิดครั้งนี้เกิดขึ้นจากอะไรครับ
ค่ะพอจะมีข้อมูลไหมคะว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ยมีใบอนุญาตเปิดอย่างถูกต้องตามกฎหมายไหมคะ
เบื้องต้นที่ผมเห็นมีใบอนุญาตครับมีใบอนุญาตเปิดถูกต้องครับทำถูกต้องครับ
ค่ะพอจะประเมินมูลค่าความเสียหายได้ไหมคุณนพดลว่าสร้างความเสียหายขนาดไหนอะค่ะ
โอ้โหตอนนี้ไม่สามารถประเมินได้ครับถ้ามองด้วยตาเปล่าตอนนี้ก็จะมีเห็นรถยนต์ที่ถูกไฟไหม้มอเตอร์ไซค์
หมดเลย
ครับหมดมันเละหมดอะครับมันมองไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรครับ
เละหมด ค่ะเรื่องของการช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตล่ะคะตอนนี้พอจะมีความคืบหน้ายังไงไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องนี้ครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบแต่ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะรายงานเข้าไปครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
ขอบคุณนะครับคุณนพดลนะครับผู้สื่อข่าวสำนักข่าววันนิวส์นะครับถ้ามีความคืบหน้าแต่เบื้องต้นตอนนี้ก็คือมีใบอนุญาตถูกต้องและแต่ไม่รู้
ค่ะ
สันนิษฐานสาเหตุไม่ได้เพราะว่าตายหมดเลย23คน
โอ้โหแปลว่ามันต้องรุนแรงมากอะนะคะแล้วก็ตัวของเจ้าของที่เป็นผู้ชายเนี่ย
ใช่ ครับ
เผอิญว่าไปที่อื่นไม่ได้อยู่ที่นั่นแต่ว่าครอบครัวที่เหลือเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตด้วยทีนี้ท่านนายกเศรษฐานะคะไปประชุม World Economic Forum ที่ดาวอสสวิตเซอร์แลนด์รับทราบเรื่องนี้แล้วนะคะก็มีการกำชับแล้วค่ะว่าให้ช่วยเหลือนะคะประชาชนเนี่ยอย่างเต็มที่โดยที่ถึงขั้นพูดคุยกับตำรวจผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
รอดคนเดียว น่าจะเสียชีวิตหมดเลย ครับ
7ด้วยตัวเองเลยนะคะแล้วก็บอกว่าจะให้รัฐบาลช่วยอะไรให้ประสานงานมาทันทีค่ะ
ครับ
คนบาดเจ็บเสียชีวิตกี่คนยังไงทราบไหมฮะ
ทางไปที่ ประมาณผมว่าประมาณตอนนี้วันคร่าวๆมา20ครับท่าน
เสียชีวิตเหรอ
ประมาณ20ชีวิตครับเพราะว่าตอนนี้คือยืนยันตัวเลขชัดเจนไม่ได้แต่ว่าเท่าที่เราประเมินว่าคนทำงาน 20-30 คนเนี่ยเราหาตัวไม่เจอเลย
โอ้โหแล้วบาดเจ็บอีกเยอะ
เพราะนั้นคิดว่าน่าจะเสียชีวิตครับ
ที่ เรื่องคนบาดเจ็บว่าไงอ่ะ
ที่คือที่มันเป็นที่โล่งครับท่านเป็นทุ่งนา
อืม อืม
เป็นทุ่งนาครับเป็นทุ่งนาคิดว่าคงไม่ถูกต้องไม่ถูกกฎหมายครับแต่ว่าเรายังต้องรอรายละเอียดครับ
อันนั้นไม่ เรื่องผมยังไม่โฟกัสเรื่องกฎหมายผมโฟกัสเรื่องคนเจ็บก่อน
ครับผม
คุณต้องช่วยเรื่องพื้นที่เอาคนเจ็บออกมาก่อนใช่ไหมคุณเสียชีวิตเสียแต่ว่าทีนี้เรื่อง
ครับครับ ครับครับ
คนเจ็บเรื่องโรงพยาบาลเนี่ยมีพื้นที่พอหรือเปล่า ยังไงหรือเปล่า
มีครับมีพอครับมีพอครับครับ
เออคุณเน้นเรื่องคนเจ็บก่อนแล้วกันนะครับ
คือคนเจ็บ ได้ครับ ได้ครับผมครับผมครับผม
ถ้าเกิดมีอะไรต้องการให้ทางสำนักนายกช่วยก็บอกรีบติดต่อมาเลยแล้วกัน
ได้ครับ
นะคุณมีเบอร์อยู่แล้วนี่นะครับอย่างนี้อันนี้ขอรายงานด่วนเลยนะครับขอรายงานทุกๆชั่วโมงนะ
ครับรับทราบครับ ครับครับได้ครับ ได้ครับผมได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
คือเรื่องคนเจ็บเนี่ยเบื้องต้นคือไม่มีคนได้รับบาดเจ็บมีแต่คนเสีย
ครับ
เสียชีวิตไปหมดเลย
ชีวิตเลยก็คือคนที่อยู่ที่นั่นนั่นแหละเพียงแต่ว่าอยู่เนี่ยอย่างท่านผู้ชมดูภาพก็คืออยู่กลางทุ่งนาเป็นบริเวณกว้างก็เลยไม่ได้ไปข้องเกี่ยวอะไรกับคนอื่นด้วย
ตายหมดเลย มันอยู่กลางทุ่งนา ครับ
ค่ะก็คือถ้ายิ่งเห็นภาพมุมสูงเนี่ยจะเห็นชัดคือมันไม่มีชุมชน
ครับนี่แหละฮะ ไปหมดเลย
ใช
นะแต่ว่าณ
่
ใครที่อยู่ในโรงงานนี้ก็คือ ไม่เหลือ
พูดง่ายๆร่างกระจัดกระจายไปหมดเราพูดได้แค่นี้
ใช่
ค่ะ
เสียชีวิตหมดเลย
คือโรงงานตั้งโดดๆอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะก็มาเกิดเหตุเศร้าขึ้นแล้วยิ่งช่วงนี้คือมันใกล้จะตรุษจีนเนี่ยมันก็เดี๋ยวอาจจะมีการเร่งผลิตด้วยเรื่องของพลุเรื่องของดอกไม้ไฟประทัดอะไรเนี่ยเป็นที่ต้องการเนี่ยต้องระวังกันนะคะและเดี๋ยวตามความคืบหน้าสำหรับเหตุสะเทือนใจครั้งนี้กันค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ